ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความตั้งใจถวายที่ดินไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และสถานที่ฝึกอบรมคนให้เป็นคนดี ของคุณอธิราชและคุณพรภัทราพันธเสนพร้อมครอบครัว โดยได้ถวายที่ดินตรงบริเวณแห่งนี้ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสี่ ไร่ เพื่อใช้ในการสร้างเป็นบุญยสถานในการสร้างคนให้เป็นคนดี การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์มานพอัคคมานโว พร้อมด้วยทีมงานชุดบุกเบิกมาเริ่มดำเนินการก่อสร้าง โดยการก่อสร้างในระยะแรกเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทีมงานชุดบุกเบิกต้องต่อสู้กับสภาพอากาศร้อน ไม่มีต้นไม้ให้ร่มเงา ต้องเจอกับพายุฤดูร้อน ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และการได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านรอบข้าง จึงทำให้สามารถดำเนินการก่อสร้างมาได้จวบจนกระทั่งปัจจุบัน การดำเนินงานหลักของศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน มุ่งเน้นไปที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียนและเยาวชน โดยมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมา ประกอบด้วย การอบรมนักเรียน ซึ่งมีทั้งการอบรมในโรงเรียน และการที่โรงเรียนพานักเรียนมาอบรมที่ศูนย์อบรม การส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อาทิ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิและกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ การจัดอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในการจัดค่ายคุณธรรมอบรมนักเรียนและเยาวชนมาโดยตลอดต่อเนื่อง ซึ่งนอกเหนือจากงานด้านการอบรมเยาวชนแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมด้านการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม การให้ธรรมะและความรู้กับประชาชนในชุมชนรอบข้าง กิจกรรมสวดมนต์ ฟังธรรมทุกวันเสาร์ โดยได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมีกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ ที่ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ได้ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น ทั้งการมอบของช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในสถานการณ์โรคระบาด การจัดกิจกรรมวันเด็กให้เด็กในชุมชนเป็นประจำทุกปี การให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่ประสานขอความช่วยเหลือ เป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และด้วยการที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาเป็นประจำ เพื่อเป็นวิทยากรในการให้ความรู้อบรมเยาวชน และเป็นพระวิทยากรนำปฏิบัติธรรม จึงได้รับการรับรองเป็นที่พักสงฆ์จากเจ้าคณะปกครองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการรับรองเป็นหน่วยงานเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา จากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ภารกิจเป้าหมายต่อไปข้างหน้าของสถานที่แห่งนี้ คือการพัฒนาศีลธรรมให้กับนักเรียนและเยาวชน ควบคู่กับการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชน ได้มาศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม และส่งเสริมคุณธรรมในด้านต่างๆ พร้อมกับการให้ความช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ อันจะเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมต่อไป